สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็สิมาชวนเฮ็ดต้มเส้นตีนไก่ ตีนไก่เปื่อยๆ ใส่เลือดไก่นำ วัตถุดิบของเราก็จะมีตามนี้เลย เราก็มาเริ่มปอกเปลือกหัวไชเท้าหั่นเป็นชิ้นๆกันเลย หั่นหัวไชเท้าเสร็จแล้ว เราก็เอารากผักชี กระเทียมพริกไทยมาตำ ตำพอแตกๆบ่ต้องละเอียด พอตำเสร็จแล้ว เราก็เอาหม้อใส่น้ำไปตั้งไฟกันเลย พอเอาหม้อไปตั้งไฟแล้ว เราก็เอารากผักชี กระเทียม พริกไทยที่ตำไว้ใส่ลงไป ตามด้วยซุปก้อน เกลือ แล้วเราก็สิเอาโครงไก่ลงไปต้มเลย ต้มพร้อมกันกับตีนไก่ แล้วก็ใส่น้ำตาล ถ้ามีน้ำตาลกรวดเราก็ใส่จ้า แต่มื้อนี้เราใส่เป็นน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ใส่หัวไชเท้า ใส่เลือดไก่ลงไป แล้วเราก็สิต้มตุ๋นไก่ไปเรื่อยๆ จนตีนไก่เปื่อย แล้วในเวลาที่เราต้มมันก็จะมีฟองอากาศขึ้นมา เราก็จะค่อยๆตักถิ้ม พอต้มไปเรื่อยๆ ตีนไก่เปื่อย เราก็สิปรุงรสชาติเพิ่มด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วหวาน กระเทียมดอง ใส่กระเทียมดองเสร็จแล้วก็ต้มไปอีกจักหน่อย แล้วเราก็สิใส่เส้นร่อนแบบแห้งลงไป ต้มพอให้เส้นนุ่ม บ่เหนียวก็ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า ตักใส่ถ้วย ใส่กระเทียมเจียวหอมหอม ใส่หอมผักชี ถั่วงอก ถ้าไผมักเผ็ดมักเปรี้ยวแบบใดเราก็ปรุงเพิ่มเอา ก็เสร็จแล้วจ้า ต้มเส้นใส่ตีนไก่ของเราในมื้อนี้